คนเราต้องมีความเชื่อนะความเชื่อที่ถูกต้อง ความเชื่อที่ถูกต้องนำมาซึ่งความคิด คำพูดการกระทำการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่คนเรามักจะคิดผิด คิดผิดพูดผิดทำผิด แล้วก็ตัดสินใจผิดเพราะว่า มีความเชื่อไม่ถูกต้อง ความเชื่อที่ถูกต้องนั้น คือต้องเชื่อในพระพุทธเจ้า แต่คนเรามักจะเชื่อมารไม่ว่ากิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร ที่คนเราเชื่อมารเพราะว่า ลังเลสงสัย อยากรู้อยากลองพิสูจน์ทดสอบ มารก็เลยเอาไปกินเสีย ฉะนั้นเราก็เลย ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้านี่ทำไมเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้แล้ว นะแต่ว่าคนมารยังไม่ตรัสรู้คนเราก็เลยยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรยังไม่รู้เรื่องนั่นเอง เมื่อยังไม่รู้เรื่องก็ต้องเชื่อมารไปก่อน เวลาเชื่อมารแล้วเจอทุกข์นะเจอเวรเจอกรรมเจอวิบาก นะเจอความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาความเสื่อมโทษทุกข์ มารก็จะทิ้งไปให้เรารับกรรมอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเชื่อพระพุทธเจ้านั้นจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความ สงบสันติสุข แต่โดยทั่วไปคนเรากลัว ความสงบสุขเพราะว่าไม่ตื่นเต้นไม่ท้าทายไม่หวาดเสียวไม่สนุกสนาน ซึ่งมันขัดกับนิสัยสันดานของคน คนก็เลยไม่ค่อย สนใจที่จะเชื่อพระพุทธเจ้าไปเชื่อมารเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า จนกว่าบุคคลคนนั้นจะลึกซึ้งในคำว่าความทุกข์จึงหันเหเข้ามาหาพระพุทธเจ้ามาเชื่อพระพุทธเจ้า มาเริ่มต้นตัดสินใจใหม่นะคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ให้มันถูก ซึ่งกว่าจะถูกนะกว่าจะพ้นบาปพ้นเวรพ้นกรรม คนเราก็บอบช้ำนะกับเรื่องราวต่างๆ ในการใช้ชีวิตในการเรียนในการมีครอบครัวในการงาน ในการใช้เงิน เพราะว่าคนเรานั้น ประสบพบเจอ ความทุกข์แล้ว เป็นทางตันนะเพราะว่า มารนั้นจะทิ้งให้เราเจอกับทางตัน ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าที่เมื่อเราเชื่อแล้วเราคิดถูกแล้วเนี่ย จะนำเราให้ไปสู่ทางที่สว่างทางที่โล่งโปร่งเบาสบายผ่อนคลาย เพราะว่าผลสุดท้ายมารจะทิ้งให้เราเหงาและว้าเหว เดียวดายและโหดร้ายกับเราเพราะว่า มารนั้นจะไม่มีเยื่อใย จะไม่สนใจว่ามนุษย์คนใดจะเป็นเช่นใด เพราะความเชื่อที่มีต่อมาร เพราะมารมีหน้าที่ล้างผลาญทำร้าย ทั้งร่างกายและจิตใจ ให้สรรพสัตว์ทุกคน ต้องทุกข์ตรมหม่นหมอง และเศร้าโศกอยู่กับสังขารที่เป็นทุกข์ ทำไมมารจึงหลอกเราให้เชื่อได้ เช่นมารหลอกให้กินเหล้าให้เสพของมึนเมาให้เล่นการพนันให้เที่ยวกลางคืนให้คบคนไม่ดีเป็นเพื่อน มารหลอกให้ขี้เกียจทำงานมารหลอกให้เสพของเสพติดต่างๆเพื่อที่จะให้เราไม่สบายตัวสบายใจให้เราใช้เงินเยอะ ให้เราคบเพื่อนไม่ดีให้เราขี้เกียจทำงาน มารจะทำให้เราเป็นทุกข์นะทำให้เราไม่มีทางออก มารทำให้เราไม่มีความรู้ไม่มีงานไม่มีเงิน เพราะว่ามารจะมาขวางทาง ให้เราไม่มีสติมีปัญญาให้เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะเราไปหลงเชื่อมาร มารก็คือกิเลสความรักโลภโกรธหลงบ้างตอนแรกความรักอาจจะทำให้เราขยันแต่นานๆความรักทำให้เราเสียสมาธิขาดสติ เกิดความอิจฉาริษยาหวาดระแวงกลัวสงสัย ทำให้เราขาดสติเกิดความโกรธหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน กระทบกระทั่งเบียดเบียนซึ่งกันและกันทำร้ายซึ่งกันและกันเกิดความหลงกลัวหวาดระแวงไม่ไว้วางใจไม่เชื่อใจ มารทำให้เกิดความโลภนะความโลภอยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากได้เป็นตัวเราของเราคนเดียวทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้มารได้ใจ ได้ทั้งร่างกายและจิตใจไป มารก็เลยครอบงำและตอกย้ำให้เราเป็นทุกข์ อภิสังขารมารมารจะให้เราคิดปรุงแต่งไปทางดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ผลสุดท้ายก็ไม่ดีซะมากกว่า ผลสุดท้ายก็ตกอบายมารก็ชอบใจเพราะว่ามารนั้นชอบทำร้ายชีวิตจิตใจของมนุษย์ เพราะเราหลงไปเชื่อมารตั้งแต่แรก เราไม่ได้รู้จักมารอย่างถ่องแท้ก็เลย ทดสอบพิสูจน์อยากรู้อยากลองมารก็เลยเอาไปกินซะ กิเลสมารขันธมาร ขันธ์ก็คือรูปร่างกายที่สวยงามหล่อเหลาออกการงดงามสวยน่ารัก นะสมประกอบดีทั้งอาการ32มารก็เอามาหลอกมาล่อให้เราหลงไปกำหนัดขัดเคืองยินดี ไปเสพกามหรือว่าไปหมกมุ่นยึดติดผูกพันไปรักไปอาลัยไปเสียดายอยากได้ มารก็หลอกให้เราไขว้เขวให้เราไม่มีกำลังใจที่จะทำการงานหรือว่าทำให้เราขาดสมาธิหมกมุ่นกับนิวรณ์ กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมาร นะปรุงแต่งทั้งบุญทั้งบาปทั้งดีทั้งชั่ว เทวบุตรมารมารก็ทำให้เราหมกมุ่นในความเป็นหญิงเป็นชายเพศตรงกันข้าม นะชายด้วยกันหญิงด้วยกันหรือว่าหญิงกับชาย ทำให้เสียเวลาเพราะการหมกมุ่นนำมาซึ่งการ ซ่องเสพซึ่งกามและกิเลสคือความห่วงความอาลัยความยินดีเพลิดเพลินความวิตกความกลัวภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ ผลสุดท้ายมารก็ทำให้เราเสียเวลากับชีวิตเพราะสุดท้ายยึดติดอะไรไม่ได้ กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวมัจจุมาร มารให้เรากลัวตายกลัวตาย เพราะมารบอกว่าตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์จะได้ลงนรก เราก็เลยไม่มีทางก็เลยต้องกลัว แต่ถ้าหากเราเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะให้เราไปนิพพาน ให้เราไม่ต้อง ยินดีเพลิดเพลินและอะไรอยู่กับความทุกข์หมกมุ่นอยู่กับสังขารที่เป็นโทษเป็นความเสื่อม ก็เราทุกข์มากเกินไปเพราะว่าเชื่อมารฉะนั้นเราจะเชื่อมารเชื่อพระพุทธเจ้าก็เลือกเอาแต่คนเราบางครั้งแทบไม่มีโอกาสได้เลือกเพราะเชื่อมารแล้วสนุกคึกครื้นตื่นเต้นท้าทาย เร้าใจแต่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วต้องสำรวมต้องสงบสติอารมณ์ต้องใจเย็นต้องปล่อยวางไม่ยึดติด นะให้แล้วแล้วไปให้อโหสิ ซึ่งมันไม่ชอบมารชอบไปพยาบาทให้แก้แค้นให้เอาคืนให้เอาเปรียบให้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ซึ่งมันตรงกับสันดานธาตุแท้นิสัยของมนุษย์ทุกๆคน มนุษย์ก็เลยกลายเป็นอริยบุคคลได้น้อยนะ ฉะนั้นก็เลย สงสารมนุษย์แต่ว่าก็ช่วยอะไรมนุษย์ไม่ได้เพราะมนุษย์ทำตัวเอง แต่ว่าทำตัวเองก็ได้หรือว่าจะเป็นเพราะมารเข้าสิงก็ได้มารช่วยคิดช่วยพูดช่วยทำช่วยตัดสินใจ พอสุดท้ายผิดหมดเลยคิดผิดพูดผิดทำผิดตัดสินใจผิดชีวิตก็เลยไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าให้ตัดสินใจก็ถูกคิดถูกพูดถูกทำถูกผลสุดท้ายก็จะมีมรรคผลนิพพานมีศีลมีสติมีปัญญา ฉะนั้นให้ทุกๆคน จงเชื่อในพระพุทธเจ้า แล้วก็มีศรัทธา ที่มั่นคงในพระพุทธเจ้า แล้วชีวิตจะผ่านพ้นทุกสิ่งอย่างไปได้โดยที่สุด ไม่ติดขัดข้องคาอยู่นาน นะไม่หลงหมกมุ่นผูกพันยึดติดอยู่นาน พอที่สุดจะคลี่คลายผ่อนคลายไปได้ นะบุคคลที่เชื่อพระเจ้าจะมีกำลังสลัดละคลายกรรมกิเลสวิบากได้ ฉะนั้น ให้เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เชื่อจริงๆเชื่ออย่างถ่องแท้เชื่ออย่างไม่สงสัย เชื่ออย่างเต็มอกเต็มใจเชื่ออย่างทุ่มเทและในที่สุด ทุกคนจะสามารถผ่านพ้น การพิสูจน์ทดสอบของกิเลสกรรมและวิบากไปได้จะหลุดพ้นวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานไป จะสามารถสลัดละคลายลดละเลิกกรรมกิเลสวิบากสิ่งที่มา ทำให้เราเป็นทุกข์กังวลเครียดหรือวิตกได้ในที่สุดดังนั้น จงมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าและ จงหมั่นระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้านะเคารพกราบไหว้เชื่อฟังเอาใจใส่สนใจ ในพระพุทธเจ้าในที่สุด มารก็เข้าไม่ถึง เมื่อมารเข้าไม่ถึงเราถึงพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ย่อมมีที่พึ่งที่สว่างสงบและบริสุทธิ์ มันมีความร่มเย็นในชีวิตจิตใจ เราก็จะได้มีชีวิตอยู่อย่างสันติสุขไม่ต้องกลัวกังวลวิตกกับชีวิต เพราะในที่สุดของชีวิตก็ไม่มีอะไรแต่ว่าไม่มีความ สงบสุขไม่เดือดร้อนไม่เหมือนมารเวลาไม่มีแล้วเดือดร้อนมีก็วุ่นวาย มีบ้างไม่มีบ้างก็วิตกกังวล แต่สำหรับเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วมีไม่มีหรือมีมากมีน้อยหรือไม่มีเลยก็ ยังสงบสติอารมณ์อยู่ได้ยังปล่อยวางยังคลาย ความยึดติดไม่ห่วงไม่กลัวไม่กังวล ยังคลี่คลายผ่อนคลายอยู่ได้อย่างดี ฉะนั้นให้ทุกคนเชื่อในพระพุทธเจ้าแล้วชีวิตก็จะสงบสุข ร่มเย็น ไม่มีเวรไม่มีกรรม หมดกรรมหมดวิบากหมดทุกข์หมดโทษ ฉะนั้นจงมีความสงบสุขโดยการเชื่อพระพุทธเจ้าดีๆกันทุกๆคน การเชื่อพระพุทธเจ้าจึงนำมาซึ่งสันติสุขโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี และมีความสุขสันติในชีวิตจิตใจโดยทั่วถึงกัน จงเชื่อในพระพุทธเจ้าเถิดหนาสรรพสัตว์ทั้งหลาย อโหสิอโหสิสาธุสาธุสาธุ